ก็ถอนเงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแอปหาเงินเข้า wallet ของเราล็อกอินเข้าอีเมลหรือเข้า Facebook อะไรเรียบร้อยนะครับ ก็เข้ามาที่ภารกิจนะครับผู้ชมล็อกอินเข้ามาแล้วคุณผู้ชมจะไม่ได้รับเหรียญนะครับผู้ชมก็เลื่อนมาข้างล่างนี้นะครับ ใส่รหัสเชิญนะครับ จะได้รับห้าร้อยใส่เสร็จแล้วมันจะได้รับอีกไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งล้านเหรียญนะครับหนึ่งล้านเหรียญก็ประมาณพันหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับกดเข้ามาเลยแล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับผม ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมก็ใส่รหัส นะครับที่ผม ขึ้นมาให้นะครับบอกเลยว่าใส่ไปแล้วจะได้รับเหรียญต่อเนื่องนะครับเจ็ดวัน ครบหนึ่งล้านนะครับประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะครับผมมา